สวัสดีครับ ตอนนี้KokkokNewsก็อยู่ที่ทางโดมเจ้าแม่โสระพีนะครับ ก็จะพามาคุยกับน้องจักรีนะครับ เกี่ยวกับคนคนหนึ่งนะครับ สวัสดีครับน้องจักรี
สวัสดีครับ
น้องจักรีครับKokkokNewsขอถามน้องจักรีหน่อยนะครับ
ได้
ถึงช่อง YouTube ช่องหนึ่งซึ่งเขาก่อนเนี้ยนี้เขาไม่เปิดหน้าเปิดตาเนาะ
ใช่
ก็เลยอยากจะถามว่า น้องจักรีรู้จัก ช่อง YouTube ที่ชื่อว่าลุงมงคลกกอกไหมครับ
ไม่รู้จักนะครับ แต่ทีแรกอ่ะผมเจอลุงKokkokNewsเสียงมันก็แบบคล้ายๆกันว่ะ แต่หลังจากนี้มาเขาก็ได้เปิดหน้านะครับ ว่าเออไม่ใช่คนเดียวกัน
ทีแรกเลยนี่
<laughs> ทีแรก
น้องจักรีก็คิดว่าเป็นKokkokNewsใช่ไหมครับ
ใช่ครับทีแรกอะโอ้นึกว่าเป็นKokkokNews
ครับ
เสียงคล้ายๆกันเลยครับ <laughs> ใช่ครับ
เสียงคล้ายกันมากใช่ไหม ครับ มีหลายๆคนนะครับ ที่มาคอมเมนต์ในช่องKokkokNewsน่ะ เยอะมากบางทีก็บอกว่างานเข้าแล้วKokkokNews FC บอกว่าKokkokNewsคือ ลุงมงคลกกอกนะครับ ทีแรกKokkokNewsก็ไม่รู้จักนะ ก็เลยเข้าไปดูครับ เข้าไปดูช่องนั้นนะครับ ก็หลายๆคน คือในความรู้สึกของตัวเองก็ว่าไม่เหมือนนะแต่ว่าคนอื่นที่ฟังเนี่ยว่าเหมือน
แต่ เสียงมันแบบคล้ายๆกันครับ <laughs> เสียง
ครับ และตอนนี้เขาเปิดตัวแล้วเนาะเปิดหน้าแล้ว
ใช่ครับเปิดหน้าเปิดอะไรปกติแล้วครับ
ครับ ก่อนหน้านี้เขาไม่เปิดหน้าเปิดตานะครับ
ใช่
ทีนี้KokkokNewsก็เลยอยากจะถามน้องจักรีอีกว่า คนคนนี้นี่จากที่น้องจักรีติดตามเนี่ยน้องจักรีรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง
ก็ปกตินะครับเขาก็แบบไม่ได้พาดพิงหรือว่าด่าคนแรงครับ
อืม
เขาก็แบบ น่าจะ วิเคราะห์ของแกเลยครับ
อืม
ก็ไม่รู้จักผมก็ไปคอมเมนต์แซวแกเล่นอยู่ครับ
ใช่ อืม ฝากอะไรถึงลุงมงคลมั่งครับ จะฝากอะไรถึงไหม
นมัสการพระอาจารย์
เออ เสียงเขาเหมือนพระอาจารย์เนาะเอาไปเอามาแล้ว แต่ว่าลุงก็ไอ้KokkokNewsนี่ก็คือเสียงจะพูดไม่เหมือนพระเท่าไหร่แต่จะติดเวลาพูดก็มีเสียงหัวเราะนิดๆไปด้วย
<laughs>
ครับขอบคุณน้องจักรีมากครับ ที่ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับลุงมงคลกกอกนะครับเขาไม่ใช่คนบ้านกกอกเนาะ
ไม่ครับเขาเป็นน่าจะ
อ๋อ
เห็นตอนนั้นเปิดหน้าเปิดอะไรเห็นบอกว่าเป็นคนภาคเหนือมา
อ๋อครับ เป็นคนภาคเหนือทีแรกเห็นลงว่ากกอกกกอกก็นึกว่าเป็นคนบ้านกกอกนี่ครับ
พูดเจ้า ดีแล้วนะครับเขาไม่เข้าใจผิดว่าเป็นลุงมงคลขายเลข
ขอบคุณ อ๋อมีลุงมงคลที่ขายเลขด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออครับ อันนั้นลุงมงคลกกอกของจริงเนาะ ครับ ขอบคุณมากครับน้องจักรีครับ สวัสดีครับ